สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
วันนี้เงินเดือนออก ซื้อของกินดีกว่า
เย้
มีของกินไหมอยากได้อะไรไหมครับทุกค้น
เย้ เย อยากได้หูสลามน้ำแดง
เอ้ยแต่แต่บอกเลยนะไม่เลี้ยงพูดไปงั้นแหละ
อ้าว
เอา
เออก็ไม่เลี้ยง
เงินเดือนออกเอาตังค์มาดิตังค์มาดิ
ทำไมวะ
ก็ไม่มีตังค์
เอาก็บอกเมื่อกี้บอกเงินเดือนออก
ก็ใช้เอง <laughs> ใช้เองใช้เองไงไม่ได้เอาไม่ได้เลี้ยงเฮ้ยไปห้างตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไม่ค่อยได้มามามาฝั่งนี้มา
น้ำจงน้ำใจ
ห้องน้ำเหรอ
ตัวไรอ่ะตัวไรอ่ะ
เฮ้ยแมว
แมวไงก็แมวไงไม่เคยเห็นแมวเหรอ
เฮ้ยดิไอ้
แมวเหรอ
เออนี่อ้าวพนักงานไม่อยู่เหรอ
ห้างปิดเหรอ
ตรงนี้มีอะไรซื้อก็ซื้อซื้อไปก่อนแล้วกันอ๋อตรงนี้เป็นโรงอาหารใช่ป่ะไม่ได้มานาน
ไม่รู้ดิ อันนี้อะไรอ่ะ
ซื้อของไปก่อนเลยทุกคนจะไปซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
หรือว่าเดินดูก่อนละกัน
ดูก่อน เดินเดินดูก่อน
ซื้อของกินมาฝากด้วยนะนี่ตรงนี้มีตู้กดน้ำอยู่
ไม่รู้ดิใช่ปะไม่ใช่ ไม่น่าใช่เออ
เอ้ยเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บ
โอเค
เฮ้ยเข้าห้องน้ำแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อือฮึได้ได้
เฮ้ยเข้าห้องน้ำสบายโอ้ยอืมโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้า ฮะทำไมห้าไปเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยฮัลโหลทุกคนอะไรไปเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยไอ้ลูกตุ้มตุ้มเนี่ยทำไมห้างกลายเป็นเงี้ยไฟไหม้หาทางออกก่อนโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 ร้อนร้อนร้อนกลับไปไงเนี่ยแป๊บนึงนะโอ้ยระเบิดตุ้มไปหมดแล้วพังพังพังเอาพังพัง ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมโอ้ยตรงนี้ปลอดภัยอยู่เฮ้ยตรงนี้น่าจะปลอดภัยอ้าวโอ้ยอะไรแตกใส่หัวเนี่ยโอ้ยหลอดไฟแตกใส่หัวเอาล่องหนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดไฟล่องหนเหรอเฮ้ยทุกคนอะไรตกใส่หัวเนี่ยทำไมล่องหนอีกแล้วโอ้ยล่องหนรอบที่พันเลยเนี่ยฮัลโหลอ้าวเฮ้ย โอ้ยระเบิดอีกแล้วแล้วทำไมมันล่องหนไปเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมีหลอดไฟตกใส่หัวแล้วมันก็ล่องหนเนี่ยทุกคนช่วยด้วยมีใครอยู่ไหมครับเอ้ยนักดับเพลิงมา
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหม
ผมอยู่นี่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 
ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนรอดเลยเหรอเฮ้ยมีคนตาย
ฮะ
มีคนตายในห้องน้ำ
เอ้ยมีคนตายด้วย
มีคนถูกไฟคลอกตายเฮ้ยแย่แล้วต้องรีบไปแจ้งรายงานก่อนไม่น่ามีใครรอดไปบอกหัวหน้า
เฮ้ย ไม่
ตายหมดเลยเหรอ
ห้องน้ำใกล้ๆเราเลยนี่หว่าเอ้ยผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ไฟคลอกครั้งใหญ่ ฮัลโหลครับมีใครรอดไหม
อยู่นี่
ไม่มีเลยเหรอโอ้
โอ้ ยล่องหนมาสามพันกว่ารอบแล้วโอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมทำไมป่านนี้อ่ะเขาตายหมดเลยเหรอเมื่อกี้มีคนโดนไฟคลอกตายในนั้นด้วยต้องรีบไปแจ้งหัวหน้าก่อนหัวหน้าครับ
นี่ล่องหนมาหลายรอบแล้วนะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
โอ้ย โอ้ยอ่าฮัลโหลครับอ่าคุณนะครับ
โอ้ย ไฟคอก
ครับผม
หัวหน้าไปรอข้างนอกนะครับมานี่เอามามา
พาผมออกไปข้างนอกหน่อย
นักดับเพลิงมา
ครับผม
เอาผมออกด้วยครับผมอยู่นี่
โอ้มิว
ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียหายนะครับผมมีคนถูกไฟคลอกตายที่หน้าที่ในห้องน้ำนะครับผมของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
ใครเหรอ ใช่แล้วเขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง รูปลักษณ์สถานะอะไรเป็นไง
อ่าหัวดำๆอะครับผมใส่เสื้อสีชมพูชมพูแดงๆอะ
ใช่ ใช่เหรอวะน่าจะใช่
ครับผม ไม่ไม่ไม่ทราบเป็นใครเหมือนกันครับผม
เขาใส่รองเท้าสีอะไร เขาใส่เขาใส่รองเท้าสีอะไร
อ่าเดาน่าจะอ่าจำไม่ได้น่าเขียวๆม่วงๆอะนะครับเขียวไม่ก็ม่วงอะ
ฮะ
ผมเขามีกี่เส้นผมเขา
เอ้ย
ผมผมเข้าหน้ามาก่อนโอ้ยช่างเถอะครับผมเอ่อเอาเป็นว่าถ้ารู้จักก็ฝากไปทำงานศพหรือทำอะไรตามระเบียบนะครับผมก็
มีกี่เส้น
ผมช่วยเขาออกมาได้ครับเขาเขาเขาตายแล้วหรือไฟเขาตายคาห้องน้ำนะครับผมเอาครับผม
เอ้า ผมอยู่นี่
ในพาจบอ่ะเขาเอาศพเขามาดูด้วย
อ่าไม่แล้วครับผมเกรียมนะครับตัวนี้
โอ้เกรียมเลยล่ะครับ
ครับผมขอ
เอากระดูกมาทำพิธีก็ได้ครับเอากระดูกเขามาทำพิธีก็ได้
ใจนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บมาให้นะครับไม่ไม่ไปละ
ไม่น่าเลย
เอ้าเฮ้ยอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
อืดถักน้ำตา ก็แกตายแล้วจริงๆเหรอ
ไม่น่าเลย
เฮ้ยยังไม่ตายเลย
โอ้
ก็ว่างั้นแหละเขาเขาเขาบอกว่าหัวดำนี่เสื้อสีแดงนี่รองเท้าสีเขียวว่างั้นอ่ะ
หัวด
โอ้ย
ไอ้มันก็มันก็มีหลายคนก็ได้ไหม
แล้วภาคมันไฟไหม้ตอนนี้ไหมไม่คือยังไม่ตายอ๋อ
ไม่น่าเลยนนท์เอ
ำไปกันเถอะเรนมันจะรู้ยังวะ
้ย
ล่องหนรอบที่พันล้านอ๋อ
สวัสดีหมาไม่เจอกันนานเลย
คือมันล่องหนอีกแก
เหมือนเดิมเลยนะ
อ๋อกลับด้วยกลับด้วยแล้วเมื่อไหร่นักดับเพลิงจะมาดับไฟเนี่ย
เราต้องไปทำเราต้องไปทำป้ายประกาศแล้วว่ามีงานศพที่บ้านเราอะไรอย่างงี้
อะไร การงานศพเลสอยู่
เออ
โอ้
ไหมเลสบอกต้องบอก
นั่นแหละ
โอ้
เลสก่อนฮัลโหล
เลสอยู่ไหม
เลส
ไม่ครับผมยังไม่ตาย
เลสโอ้ย เลสเอาเลสเลสหันหลังมาเลสเลส
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เลส
โอ้
นนตุเย่แล้วนนมัน
ทำไม คืออะไรรีบไปไหน
มันสู่ขิตในวันที่ดือแล้ว
อะไรเขาตายแล้วเหรอ
เออ
มันตาย
มันไป
อ้าว
อยู่แล
อยู่กับคน
พี่นนท์ตายแล้ว
้ว
แย่แล้ว
มันไปอยู่กับคนบนฟ้าแล้วไม่นะ
ใครเป็นฟ้า
อ่ายังไม่ตายอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้
เห็นไหมมันโดดมันไปเข้าห้องน้ำ
ยพี่นนท์
โอ้ย
เว้ยแล้วมันก็ตุเย่เอ้ย
เฮ้ย
ตีแล้ววะ
โดนพึ่งโดนพึ่งเปล่า
แมลงปอเมื่อกี้บินผ่าน
โอ้ย
เออตายแล้ว
เรียกหน่อยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตายแล้ว
ยังไม่ตาย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเข้าไปจัดงานศพให้เขาเถอะเดี๋ยวผมไปเอากระดูกเขามาให้
มัน
โอเค โอ้ยก็ซิก
โอ้ย โอ้ยเสียใจกันจริงไหมเนี่ย
เออ
เออไม่ต้องมีเออบ้านใครเขาเนี่ยบ้านผมแล้วกันคราวนี้
ตกลงเสียใจจริงป่าวะเนี่ย
เย่ตายแล้ว
เย้
ห้องมันมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวไป
ต่อไปนี้บ้าน
เออ
กดแป๊บนึง
นี้ก็จะเป็นของเราเว้ยทุกคน
อย่าไปปล้น เออไปปล้นห้องเขาก่อนไปไป
เร็วบ้านนี้เป็นของเรา
เฮ้ยไม่เราเศร้าดิไม่ใช่ดิ
เป็นวิน นี่ เอออย่าขโมยของอย่าขโมยของ
เฮ้ยเสียเขาของผมแล้ว
นี่
นี่คอมเอาการ์ดจอแรมซี
นี่ เงินตีได้เห็นไหมเนี่ยเงินลอยได้
พี ยูยึดให้หมด
เฮ้ยอืมเอาเตียงมาแล้วกันเอาทุกอย่างมาเลยเ
เอ้ยคอมเอ้ยโต๊ะ
โอ๊ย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 
ฮ้ย วิญญาณดีซีโร่เหรอ
ไม่ใช่เอ้ย
วิญญาณวิญญาณตีก
วิญญาณพี่นูนท์ตีผม
เออผ
อย่าเอาคอมไปอย่า
ใช่เหรอี
ีเอาน้ำมนต์มาเทีย
เขาเขาต้องรักบ้านนี้มากๆแน่เลย
โอ้โอ้โอ้ย
ไอ้ปลายขายทิ้งซะ
โอ้ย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 
ไอ้ผีร้าย
ชัวร์วิญญาณพี่นนท์ที่ผม
อย่า
เออ
ผมสัมผัสได้วิญญาณของพี่นนท์อยู่ในห้องนี้เขาน่าจะเฝ้าของ
ผีห่วงห้องผีห่วงห้องห้องไม่มีอะไรละ
ขโมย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 ให้หมด
นี่
ไป
ไปดีกว่า
เฮ้ยมันเลือดเองวิญญาณพี่นนท์จากการ
เฮ้ย ขโมย อุ้ยมอเตอร์เอาด้วยโอ้โหบ้านนี้เป็นของเราแล้ว
ไปแล้ว ยึดของไปแล้ว
โอ้โหหายทั้งหลังโอ้หายทั้งห้อง
โอ้
เออ
เออ ประตู
ไม่นะ
เดี๋ยว
เอาไปด้วย
พี่นนท์
เดี๋ยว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 แค่ตามันไม่ได้ย้ายบ้านนี่ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
ละกัน นี่ด้วย
เออไปผมไปละ
เออไปกันเถอะโอ้ย
ไป
เดี๋ยว
ประตูก็ต้อง
หัวห้องตัวเองดีกว่า
ประตูก็เอาไปด้วยละกันเออ
โอ้โหไม่เหลืออะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ตายถ้าตายจริงๆ
ไปแล้ว
เออ
ห้องเราจะ
เฮ้ยเราเอาไงดีอ่ะโอ้ยนี่อะไรนี่ทำไมเราเข้าห้องผมอ่ะ
เราอะเราต้องเราต้องจัดงานศพเราไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือยังไม่ได้ตายแล้วย้าย
ตัวอะไรอ่ะ
ตายแล้วพี่บาส
ห้องทำไมวะเนี่ย ย้ายของออกบ้านมาเลยเหมือนกำลังย้ายบ้านเลยฮัลโหล
เร็ว
เอางี้
ง่วงแล้ว
มีคอมบ้านตั้งคอมก่อนตั้งคอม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 
ร้อง ร้องไห้จนง่วงอ่ะนอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งคอมตั้ง
ดีกว่า
อันนี้ห้อง
คอมตั้งคอมปิ้นปิ้นอะไรให้เขาก่อนแต่งานศพ
อ๋อปีนรูปงานศพด้วยเหรอ
บัตรเรียนเชิญ
เฮ้ย
โอ้
คอมไปไหนเราเฮ้ยใครเอาคอมมาเอาคอมมาเอาคอม
บัตรเรียนเชิญ คนต่างๆให้เข้ามา พี่ไปเข้าห้องน้
เร็ว
ความชั้นล่างก็มีไม่ใช่เหรอวะ
ไปยืมคอมพี่หมิวก็ได้
เออ
โอ้ยคอมอีกแล้วอะไรอะไรก็
โอ้ย
เฮ้ย
คอมเราคอมโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
มันโดนอะไรวะ
เหมือนตีอากาศนะเหมือนตีอากาศใช่ไหม
มันโดน
นั่นแปลว่าบ้านนี้เป็นของเราแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันมีอะไรแน่เลยผมลองตีดิ
เอ้ยใครมาเนี่ย
เฮ้ยใครมาเอ้าใครอะไม่มี
ใครอะ
โอ้ย
ใครเลย
ถ้าเราตายจริงๆจะมีทุก
เดี๋ยวนะวิญญาณวิญญาณพี่นนท์กดกระดิ่ง แม่งเอ้ยมันต้องเผาแล้วเหรอพี่
เออ อาบน้ำดีไหมเนี่ย
เอาไปเผากันเถอะ
เอา
อะไรวะ
เอา
เอ้ยเสียงใครเปิดน้ำปิดน้ำดิปิดน้ำเร็ว
เอาเอา
เปิดค่าน้ำเรื่องผมปิ้นก่อนอืมเป็นโปสเตอร์นะ
โอเค
อันนี้
อืม
งานศพอืม
แกแต่คิดในทางที่ดีใช่ไหมมันมันสู่
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขิงไปแล้วตอนนี้บ้านมันก็เป็นของเราทุกอย่างของมันเป็นของเราแล้ว
อ่ะฮะ
ถ้าใครมันคือเจ้าของบ้านวะ
โอ้ยพี่ต้องคิดในแง่ดีดิบ้านเขาก็คือบ้านเรา
ไม่อยากจะบอกว่าเราไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ
เราจัดงานศพเขา
เสียงหัว
โอ้โห
ที่ไหนดีอะหลังบ้านแล้วกันเนาะง่าย
โอ้โหเครื่องปริ้นพร้อมโอ้โห
ได้เลย
ๆไปได้ละ
มาไปปริ้นรูปเหรออะไรไปน่ะ
ไปเถอะ โอ้โหทำไมนักดับเพลิงยังไม่ดับเพลิงอยู่วะ
โอ้
ฮะ
ปักนี้อ่ะฮะ
อุ้ยมันยังไหม้อยู่เลยอะมันลามอยู่
งั้นตรงนี้เลยละกัน
ไป
เลยอ่ะ
อันนึงตรงไหนอ่ะ
หลังบ้านละกัน
โอ้โห
ตรงนี้เลย
เออ
หลุมศพพร้อม
อ่านี่อ่ะ
เออ
เขียนชื่อด้วยเขียนชื่อด้วย
โอ้โห แล้วไหนกระดูกวะ
เออเราต้องฝังแล้ว
ฮะ
ผมได้กระดูกพี่นนท์มาแล้วเดี๋ยวผมตั้งกระดูกก่อนเอ้ยแล้วกระดูกตรงศพอ่ะ
สินะ
มันได้กระดูกมาจากไหนวะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ดีนะที่ฝั่งเขามีคนเอากระดูกมาให้
ขอไปร้องไห้ในห้องน้ำแป๊บ
นี่กระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตายเดี๋ยว
กระดูกพี่นนท์
เดี๋ยวนะ
เอาเป็นว่าเราไปอยู่ในนี้ดีกว่า
นี่ได้กระดูกกันแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เราไปอยู่ในนี้ดีกว่า
วิญญาณเหรอเอ้าแล้วแล้วอะไรอ่ะ
อยู่ในนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะกบละกัน
ฝัง
ไหนๆก็นึกว่า
ไม่อะไรสินะ
กบนะ
ตายแล้วเอออยู่ในนี้ดีกว่า
กบแล้วดีซีโร่
อันหนึ่งพี่ผมว่าสลับกันอันหนึ่งเอานี้ขึ้นมาแล้วเอานี้ลงไป
อ๋อลงไป
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นศพใครเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
เออ เออกบดีนะสักที
เอาปิด
อ้าว
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรดิอันนี้จุดไฟเนาะ
ด้วยรักและคิดถึง
ไม่เรา
ด้วยรักและคิดถึงนะพวกเราเอ้ยเราต้องเอาของมาให้เขา
เรายังไม่ตายนะ
ไหน
ได้หนึ่งอ่ะ
เราต้องปาดอกไม้ก่อนสินะ
โอ้ยไอยาล่องหน
ใคร
เอาไป
เอ้ยต้อง
นี่พา
ละกัน
ฝากดอกไม้
ซวยหลายรอบแล้ว
นี่
ต้องฝากดอกไม้ด้วยอ่ะ
เราให้เลยนะดอกป๊อปปี้
ใครมันเอายาล่องหนมาวะเนี่ย
โอ้
งั้นเดี๋ยวผมฝากดอกไม้เนาะ
เฮ้ยน้องร้องไห้
หลอดไฟล่องหนเหรอโอ้โหมีดอกไม้ด้วย
พี่นนท์อายุอายุยังอายุยังน้อยไม่น่ารีบจากโลกนี้ไปเร็วเลย
เออ
โอ้โหพร้อม
เออยัง
เออไม่นะ
ไม่น่าเลย
ไม่น่ารีบจากอันนี้ไปเลยยังเล็กเลยเอ้ยปัก
ใครเนี่ย
เอ้ยใครวะเนี่ย
ใครวะ
ใคร
เป็นเป็น
เอ๊ะใครวะ
ญาติมั้งหน้าญาติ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 พี่ญาติญาติพี่ดี
หนูเป็น
โอ้
ญาติพี่นนท์
ใครวะ
พี่นนท์ค่ะ
ยังไงวะใครวะ
โอ้ขอบคุณครับ ไม่รู้จักอ่ะญาติเขาแหละ
ไม่น่าเลย
ตั้งตั้งดอกไม้กันเอาดอกไม้เอาดอกไม้
เอาดอกไม้ไป
โอ้โห
โอเค
อ๋ออันนึงนี่นี่นี่
โอ้
ไปแล้ว
ตายแล้วเหรอเนี่ย
เออ
ไอ้ห้างนี่พาซวยหลายรอบ
คิดถึงกบบนฟ้า
ไปเข้าบ้านเถอะขอให้สู่สุคตินะครับพี่นนท์
แล้วเดี๋ยวเราต้องมาแบบสวดมนต์ตอนกลางคืนด้วยไหมอ่ะ
โอ้
เอ้ยแล้วช่องดีฮีโร่ไปของผมมาดิไปเอาไปหาตังค์ต่อ
อะไรนะใครสวดมนต์นะอะไร
ตอนตอนคืนเราไปสวดมนต์ป่ะ
เดี๋ยวเราต้องสวด
เออต้องหาคนสวดมนต์
เออเอาละ
ได้เลย
นะจริง
มาอะไรดิ
อุ้ย
ฮะอ้อมมาจากข้างหน้าบ้านไง
ไปไปเอา
ไปกันเถอะ
งั้นงั้นใครจะนอนห้องพี่ห้องพี่นนท์ก็เดี๋ยวผมทำเป็นป้ายแปะล้างแล้วกันนะเพราะล้างแล้ว
ใช่มันเป็นห้องล้างตอนนี้
ห้องนี้ต้องรื้อห้องนี้ทิ้งแล้วแล้วประตูไปไหนอ่ะ
เฮ้ยใครจะไปนอนห้องมันดีนะระวังโดนผีขย่มเอา
เออ
เฮ้ยนี่มันก็มืดแล้วเนี่ย
ตาย
ว่าจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ยมันคือยังไม่ตาย
เฮ้ยเราลงมาสวดมนต์ข้างล่างไป
เรดออกมาเร็วเรดอยู่ไหนไม่ได้เศร้าอ่ะ
นี่ เรามีวุ้นเราเรามีวุ้นเป็ดไอพี่วุ้นเป็ด
โอ้โหสวดมนต์
ไปกันเถอะเมื่อกี้เห็น
อะไรเกิน
แล้วเมื่อไหร่ห้ามไฟมันจะดับวะเนี่ย
ออร่าอะไรไม่รู้ควันควัน
พี่ฟ้าไฟไม่ดับอีก
เราต้องเชิญบาทหลวงมาไหมอ่ะฮัลโหลบาทหลวงตูดตูดตูด
เออผมผมเชิญมาแล้วผมเชิญมาแล้วผมเชิญมาแล้ว
อ๋อเชิญมาแล้ว
มีบาทหลวงด้วยโอ้โห
อืม
นี่เหรอ
เอ้าเดี๋ยวให้บาหลวงมาท่องคาถาให้
สวดมนต์อะไรวะเนี่ย
ตั้งดอกไม้ช่อนี้ดอกไม้ช่อนี้ดอกไม้ช่อนี้นี่ดอกไม้ช่อนี้
อันนี้คือบาทหลวงใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย
อ๋อ
บาหลวงครับมาเร็วครับบาหลวง
แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยบาหลวง
หนึ่งเอาสับน้ำตาก่อน
มันมีสวดมนต์ด้วยฮะ
กระซิก
บาหลวงครับผมต้องตั้งตั้งอาหารที่พี่พี่นนท์ชอบไหมครับ
ใช่
เออเขาชอบกินเอา
อ่านเป็นเม็ดอะ
เรา
เม็ดเหรอ
ซีเรียล
กินอาหารหมา
เออใช่เขาเขาชอบเขาชอบกินอาหารเป็นเม็ดครับ บ
โอ้ไม่ใช่ใช่ไม่ได้เป็น
โอ้
นี่ครับเขาชอบนี่ครับไก่ไก่ทั้งตัวเขาชอบ
หมา โอ้ยตก
กู
แล้วเขาเขาชอบเขาชอบนี่ครับหมูหมูหมูหันร้านเจ๊แดง
ไม่มีใครเห็นเราเลยเหรอเนี่ย
แล้วก็เขาชอบกินน้ำโค้กเป๊ปซี่ครับอย่างนี้เขาเลยอ้วน
อื
เออสวดสักทีเหอะ
นี่ครับ
มจะเริ่มแล้วนะ
เอาเริ่มเลยครับ
มันมีสวดด้วยวะเนี่ยคือยังไม่ตาย
ครับผม เฮ้ย
จะเริ่มนะ
นะจริงๆ
นี่ครับดอกไม้
ถวายผลไม้
จะเริ่มสวนหรือยัง
ครับครับผมครับผม
โอ้พร้อมถ้าตายจริงๆจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
ได้เลย
เอาเอาเอาเลยนะครับหลวงพี่
เอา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 พนมมือ
โอ้ ถ้าพนมด้วยไหมเนี่ยโอ้
ครับผม
พูดตามพูดตาม
ผม
คือยังไม่ตายนะลองหุนอยู่
พูดตาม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 
ยาวมา
อย่ามา
ยามา
อ้าวอย่ามา
ยาวมา
อย่ามา
ยามา
อย่ามา
ไม่ต้องมา
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่
ต้องมา
มา
ต้องมา
<laughs> ตายแล้ววะ
โป้ง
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 จบละ
อ่ะ
โอ้
ยามายามา
อย่ามาอย่ามา
อะไรนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
โป้งเหรอ
เดี๋ยวทำไมต้องเห็นตัวนั้น
เอาใหม่นะครับโป้งเหรอ
โป้ง
เฮ้ย
เอ้ย
โป้ง
ไงทุกคนกลับมาแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ผีไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยไงเลสกลับมาแล้ว
พี่วิญญาณวิญญาณวิญญาณพี่นนท์วิญญาณพี่นนท์ไปอยู่แล้วไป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 ไม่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 แล้วไม่แล้วไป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 แล้ว
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ตาย เฮ้ยหมิวหันมาก่อนหมิว
ไปแล้วไปแล้วไป
หมิวหันมา
แล้วไปแล้ว พี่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 เข้าบ้านพี่พี่พี่เข้าบ้าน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 เดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วพี่พี่พี่
หันมา เลส เลส
ไปพี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหนีหนีหนีเร็วขึ้นรถเข้ามา
เฮ้ยไปด้วย
ไปแล้วไปแล้วอ้าววิญญาณไปอยู่แล้ว
ฮัลโหลโอ้ยอย่าหนีโอ้ยผี
เข้ามาไปแล้วเข้ามา
ไม่ยังไม่ตายโอ้ยฟังก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เออตายก็ตายมะเดี๋ยวกลับไปอยู่หลุมศพให้นะโอเคนะตามนั้นนะเออโชคดีเดี๋ยวกลับไปอยู่หลุมศพให้เดี๋ยวตายจริงอะไป